ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยกเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:30 น.ที่ JKN 18 Top News กับเราสองคน พี่ยุ้ย ดร.อารยาสาลีอุปติ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพค่ะ
และพี่เปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์เดนช
กับรายการ Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top top โอ้เรายังอยู่ในช่วงของเทศกาลปีใหม่อยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นต้นปี แห่งความร่าเริง เขาเรียกว่าเข้าปีใหม่นี่
พี่ร้องเพลงมา
ว่า
ลื่นเริงเถลิงศกใหม่อะไรอย่างงี้
รื่นเริงทะเลิงศกใหม่เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเลยเวลาอีกนะคะ
อ๋อโอเค
<laughs> เราก็พูดหัวข้อเราก็วันนี้นะคะอัศจรรย์ข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลาม เราจะพูดถึงเรื่อง จากวารสารเนเจอร์ในปี 2021 ระบุว่าหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของฟอสซิลฉลามค่ะมีอายุย้อนไปถึง 450 ล้านปี ซึ่งหมายความว่าปลาฉลามเนี่ยมีอายุอย่างน้อย 90 ล้านปีก่อนต้นไม้ และ 190 ล้านปีก่อนไดโนเสาร์ โอ้โห นี่เราเพิ่งรู้นะคะ ดร.ยุ้ยเขาแบบค้นประวัติมา แล้วก็เอาความรู้มาบอกกันเนี่ยนะคะ นี่หมายความว่าฉลามอยู่นานขนาดนี้ ฉลามต้องมีอะไรดี แล้วก็ให้ประโยชน์อะไรกับเราได้บ้าง ดร.ขยายความเลยค่ะ
ภาษามูเรียกว่าสายเหนียว
สายเหนียว <laughs> เราอย่างเหนียวมั่งอ่ะช่วยอธิบายทีเถอะค่ะ
ฉลามมีชีวิตรอดจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ถึง5ครั้งค่ะ1ใน5นั้นฆ่าชีวิตสัตว์ทะเลไป 96% ของสัตว์ทั้งหมดในทะเล แต่ฉลามรอดฉลามรอด
โห ฉลามรอด
ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ก็สนใจสัตว์ล้านปีพวกนี้อย่างมากโดยมีทฤษฎีว่าร่างกายของสัตว์ที่รอดมาในสภาพเดิมคือ 450 ล้านปีก็ต้องหน้าตาเป็นแบบนี้โครงสร้างเป็นแบบนี้นะและปัจจุบันก็ยังต้องหน้าตาแบบเดิมอยู่ แล้วไม่ได้สูญพันธุ์ไปค่ะต้องมีกลไกบางอย่างที่ช่วยให้มันรอดมาทุกยุคทุกสมัยฟังดูแปลกไหม
โอ้โห
เหมือนอาชีพอะไรไม่รู้อะที่รอดได้ทุกยุคทุกสมัย
รอดมาทุก
อยู่ทุกรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกสายเหนียว
เหนียวมากเงี้ยใช่ไหมเหนียว
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวหาพระไหว้ก่อน
ค่ะ
เดี๋ยวช่องปลิว
เดี๋ยวช่องปลิว ค่ะ มีทฤษฎีที่เรียกว่า ซีโนฮอมิซิสค่ะบอกว่าพืชแล้วก็สัตว์ล้านปีหลายชนิดอยู่มาแบบไม่สูญพันธุ์ค่ะเป็นเวลาล้านล้านปีแปลว่ามันต้องมีดีค่ะ เป็นต้นว่ามีความสามารถในการป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคจากความร้อนจากความหนาวจากความเครียดและเมื่อคนหรือสัตว์กินสัตว์ล้านปีพวกนี้เข้าไปเนี่ยก็จะได้คุณสมบัตินั้นด้วยปลาฉลามเป็นหนึ่งในนั้นแต่พี่หากินได้ใกล้บ้านด้วยนะ
ใกล้บ้านด้วย
ในบ้านก็มี
ในบ้านก็มีอ๋อใช่สิใช่ใช่เพราะว่าจริงๆแล้ว
สัตว์ล้านปี
เนี่ยอยู่แถวเนี้ย
แมลงสาบ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
แมลงสาบเหรอ
ก็ล้านปีเหมือนกัน
ให้พี่กินเหรอ
ไม่ใช่ยุหมายถึงยกตัวอย่างว่ามีสัตว์ล้านปีที่หาง่ายและกินได้ง่ายด้วย
เหรอคะ
ญี่ปุ่นเอาไปทำยาแล้ว
แมลงสาบก็มีประโยชน์ใช่ไหมคะคะ
ใช่เขาเอาเปลือกแมลงสาบไปเขาเพราะว่ามีไคโตซานเยอะก็ไปทำยาดักจับไขมัน
โอ้
อย่างนี้
โหระทึกจริงๆนะคะคือ
ค่ะ
ดร.เนี่ยพยายามบอกเราว่าเราจะต้องหาสัตว์ล้านปี
ใช่
หลายๆล้านปีก็ยิ่งดีนะคะมาบริโภคนะคะโดยจารุณีก็เริ่มรู้สึกอินกับเรื่องสัตว์ล้านปีหลายๆล้านปีเนี่ยนะคะเราจะได้แข็งแรงอยู่นานแบบเหนียว ไม่ตายรอดตลอดเลยนะคะแต่แมงสาบ
มีคนเขาบอกว่าพี่เป็นแมวเก้าชีวิตด้วยนะ
เอาค่ะ ก็หยุด
ก็สายเหนียวเหมือนกันไง
ก็สายเหนียวนะ
ค่ะใช่
<laughs> แต่ว่าเหนียวแบบว่าเราสุขภาพอื่นๆไม่ดีเราไม่เอาเราก็ต้องมาเพิ่มเติมและดูแลให้ตัวเองดีขึ้นค่ะทีนี้เนี่ย กระดูกอ่อนปลาฉลามมีงานวิจัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งานวิจัยของกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยจริงๆแล้วฉลามเนี่ยไม่มีกระดูกที่แข็งเลยนะคะกระดูกทั้งตัวเขาเนี่ยจะอ่อนหมดเลยตามหัวข้อเราเลยนะคะว่าอัศจรรย์ข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามแต่งานวิจัยเนี่ยมีอะไรน่าสนใจในเรื่องของข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามที่ฟังแล้วรู้เรื่องแล้วทำไมของเราเนี่ยถึงพิเศษแล้วรักษาได้อันนี้ต้องโยนให้ดร.ยุ้ยเป็นคน อธิบายคุณผู้ชมอะค่ะ
มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากเลยค่ะในปี 1970 นายแพทย์จูดาห์ ฟลอกแมนแห่งคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดค่ะ ได้แนะนำวิธีการต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง โดยการค้นหาวิธีการที่จะยับยั้งการเจริญเติบโตของกลุ่มหลอดเลือดฝอยที่นำอาหารไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งค่ะที่เรียกว่า angiogenesis คือขบวนการสร้างร่างแหหลอดเลือดฝอยไปคลุมเซลล์ที่เติบโตเร็วแล้วก็ให้อาหารมัน ถัดมาอีก 13 ปีค่ะในปี 1983 มีนักวิจัย 2 คนจากสถาบัน Massachusetts Institute of Technology สหรัฐอเมริกาได้ตีพิมพ์ผลงานการวิจัยการสกัดเอาสารจากกระดูกอ่อนปลาฉลามและพบว่ามีสารซึ่งออกฤทธิ์ไปยับยั้งการเจริญเติบโตของร่างแหหลอดเลือดฝอยที่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งค่ะเป็นการตัดแหล่งอาหารของเซลล์มะเร็งมีผลให้เซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นแล้วฝ่อตัวลงเนื่องจากอดอาหารและก็ไปยับยั้งเซลล์มะเร็งที่เริ่มเกิดใหม่
โอ้โห ฟังแล้วว่าเราก็รู้สึกถึงประโยชน์เลยนะคะนี่ถึงต้องเอามานำมาพูดคุยกันเหมือนในหนังสือที่ดร.ยุ้ยเคยเล่าเลยนะคะว่าหนังสือเขาเป็นเรื่องของปลาฉลามไม่เป็นมะเร็งหรือ Shark Don't Get Cancer ค่ะก็เป็นเรื่องราวงานวิจัยในการนำข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามมาใช้ในทางการแพทย์จริงๆในหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นเรื่องราวของการใช้ข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามในโรคอื่นๆนอกเหนือจากมะเร็งด้วยมันมีโรคอะไรบ้างคะดร.คะ
ก็ คนที่เขียนหนังสือเล่มที่พี่เปิ้ลเล่าอะค่ะก็คือ Shark Don't Get Cancer เนี่ยเป็นคุณหมอ
ค่ะ
นายแพทย์ท่านนี้ชื่อว่าดร.วิลเลียมเลนค่ะจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ในหนังสือเนี่ยเป็นการรวบรวมผลงานวิจัยของแพทย์หลายท่าน ซึ่งค้นพบว่านอกจากสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยจะไปช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งแล้วเนี่ยยังลดอาการอักเสบแล้วก็เจ็บปวดของไขข้อต่างๆได้ แล้วก็ยังช่วยในการรักษาโรคเรื้อนกวางหรือว่าสะเก็ดเงินได้ด้วย
โอ้อัศจรรย์อัศจรรย์กระดูกอ่อนปลาฉลามจริงๆค่ะไทยทำมีสารสกัดกระดูกอ่อนปลาฉลามถึง2สูตรนะคะ สูตรที่เรานำมาพูดคุยกันวันนี้มีชื่อว่าคอลลาดีนซึ่งเป็นสารสกัดจากข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลามผสมกับคอลลาเจนเปปไทด์ซึ่งคุณยุ้ยแนะนำให้หลายคนที่มีปัญหาทั้งข้อกระดูกอักเสบแล้วก็โรคผิวหนังต่างๆอย่างเช่นเรื้อนกวาง แต่เดี๋ยวเรามาฟังกลไกกันค่ะว่าเอ้ยทำไมเขาทำได้อย่างนี้แล้วดีขนาดนี้นะคะหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องที่เราพูดกันหรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ LINE @TopShopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกับเรื่องราวสำคัญๆกันอีกในช่วงเบรก2สักครู่เดียวค่ะ
Top Health Story Tip สารสกัดข้อต่อกระดูกอ่อนปลาฉลาม มีองค์ประกอบเหมือนวุ้นในข้อต่อของมนุษย์ มีการนำมาใช้ในข้อต่อเสื่อม เข่าเสื่อม ทั้งในแง่ของการป้องกันและร่วมบำบัด รวมถึงกระตุ้นภูมิต้านทานและต้านมะเร็ง
วิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร